วนพังนะเพื่อนบอกนะ ว้าว <laughs> ลุยครับผมแล้วผมวันนี้เรามาเล่นเซต โฮปกับ 3% นะครับวิ่งไว 10% นั่นเอง มาดูว่าเกมนี้เราจะได้ใช้หรือเปล่า เจอเป็นบินบล็อกครับตอนนี้ เดเรด อุ้ย ล้มไวเลย อย่าเพื่อนอย่า โอ้โหแม่งออกเลยเหรอน้อง พังไหมต้องพังแล้วล่ะ อุ้ย นี่คืออะไร โอเค ไปกันต่อ พี่มี 3% นะจ๊ะ ข้างหน้ามีไม้อะไรไหม มีอยู่ครับผมตามหรือเปล่า ตามมาอยู่ตามมาอยู่ตามมาอยู่ กูก็โดดไงเพื่อน ไว้ ลงทิศลงทาง ข้ามมาไหม ข้ามมาไหม โอ้นี่กูโดดมาแล้วนะเพื่อน นี่กูก็โดดข้ามมาแล้วนะเพื่อน นายตีเราได้ยังไงวะเพื่อน ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำ เครื่องไหนเพื่อนนำเลยพวก ผมลงใกล้ๆเลยนี่หว่า รอเสร็จไงประเด็นอะ ไอ้เหี้ยแง่งเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ยเหอะ โอ้ไม้มาเล็กไปแล้วนี่หว่า โอ้โหเป็นเรื่องครับผม รู้นะเฮียรู้นะ สวย สวย ชิบหาย โอเค เอาวะล่ะ Nope. Nope. มา <coughs> มา แล้วตู้อยู่ไหนวะพวก ไม่ใช่บ้านเล็กเหรอ มาดิเจอ 10% กูหน่อยอ่ะมาดิ มาดิเจอ 10% กูหน่อย <laughs> จะ 10% กันหน่อยเพื่อน 10% กันหน่อย ช็อตนั้นเกือบแย่แล้วนะ ช็อตล้ม2ล้ม3อ่ะเกือบแย่แล้วทุกคน <laughs> โอ้โหเจอเปิดท้ายเกมของผมไป ซากปลักที่ถูกลืม ชานเมืองย่อยยับ Let's go จุ่ม อ้าว โอ้โห เดือนไหน อัศวินรัตติการ เอาไปก่อนแล้วกัน1เครื่องไปข้างล่างแล้วกัน จ้าเอ๋ ตอนนี้แรง โอเค คนแรกล้มคนแรกแต่โดนไปแล้ว2เครื่องจะ3เครื่องละ โอเค โอ้โหแล้วผมกับคอเด็ดปั่นอยู่คนละเครื่อง เอ้า ชักปลั๊กทำไมอ่ะโทรมา โอ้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  โอเค หล่นไปซะ โอ้โห เรียบร้อย5เครื่อง <laughs> เอาสาวขาวด้วยเหรอ โอ้ อันนี้คืออะไรวะห้องวีเหรอ เรียบร้อย วนพังนะเพื่อนบอกนะ ว้าว <laughs> อุ๊ยเร็วจังวะ เร็วจังอ่ะ เอามา ตรงไหนมีอะไรให้เล่นบ้าง เล่นกันหน่อยหยอกเล่นกันหน่อยหยอกเล่นกันหน่อย จะทันกูได้ยังไงเพื่อ 10% เออ หยอกเล่นกันหน่อยหยอกเล่นกันหน่อย ไม่ค่อยได้จูเท่าไหร่เกมนี้
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา